บทที่สาม สามเดือนผ่านไป อาตงก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาอยู่บ้าน แต่แป๊ะเตียวรู้สึกผิดหวังและว้าเหว่ระคนกัน แกคงจะต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นคือต้องไปเอาตัวอาตงกลับมาก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินแก้ ข้างฝ่ายอาตงนั้น เมื่อได้เปลี่ยนจากเพศฆราวาสมาถือเพศบรรพชิตแล้ว ก็ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด หลวงตาซึ่งเป็นสมภารวัดได้ให้ความเมตตาแก่เณรตงเป็นพิเศษ ด้วยเห็นว่าเป็นเด็กดีมีความกตัญญูสูง หลวงตาครับ ทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตอบแทนคุณของพ่อแม่ได้อย่างเลิศที่สุด เณรตงถามท่านสมภารในเช้าวันหนึ่ง ทุกครั้งที่พูดกับภิกษุอาวุโสรูปนี้ มือทั้งสองจะอยู่ในท่าประนมเสมอ เออ เจ้าเข้าใจถามดีนี่นะ เอาละเมื่อเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกให้เอาบุญ พูดจบก็ลุกขึ้นเดินไปที่ตู้พระคัมภีร์ หยิบพระไตรปิฎกมาพลิกดูสี่ห้าเล่ม แล้วจึงหยิบติดมือมาหนึ่งเล่ม พูดกับเณรตงว่า นี่หลักฐานอยู่ในเล่มนี้ ฟังให้ดีนะ ข้าจะอ่านให้ฟัง ท่านเปิดคัมภีร์เล่มนั้นแล้วอ่าน ภิกษุทั้งหลาย สำหรับบุคคลสองท่าน เราไม่กล่าวว่าจะกระทำตอบแทนได้ง่ายเลย สองท่านคือใคร คือมารดาและบิดา หากบุตรจะเอามารดาไว้บนบ่าข้างหนึ่ง เอาบิดาไว้บนบ่าอีกข้างหนึ่ง ปรนนิบัติ ถึงเขาจะมีอายุยืนร้อยปี อยู่ได้ตลอดศตวรรษ และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองด้วยการขัดสี นวดฟัน อาบน้ำให้ และแม้ว่าท่านทั้งสองจะพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขา นั่นก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นอันได้กระทำคุณ หรือได้ตอบแทนแก่มารดาบิดา ถึงบุตรจะพึงสถาปนามารดาบิดาไว้ในราชสมบัติ ทรงอิสราธิปัตย์บนมหาปัตตภี อันมีสัตตรัตนะมากมายหลายอย่างนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นอันได้ทำคุณ หรือได้ตอบแทนแก่มารดาบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก เป็นผู้บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนว่าบุตรคนใด ชักจูง ปลูกฝัง ประดิษฐานซึ่งมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ไว้ในศรัทธาสัมปทา ซึ่งมารดาบิดาผู้ทุศีล ไว้ในศีลสัมปทา ผู้มีมัจฉริยะ ไว้ในจาคสัมปทา ผู้สามปัญญา ไว้ในปัญญาสัมปทา ด้วยการกระทำเพียงนี้ จึงชื่อว่าเป็นอันได้แทนคุณ ได้ตอบแทนแก่มารดาบิดา เณรตรงฟังท่านสมภารตั้งแต่ต้นจนจบอย่างตั้งอกตั้งใจ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ตามภูมิความรู้ระดับประถมสี่ของตน อ่านจบท่านสมภารถามผู้เป็นศิษย์ว่า เป็นไง เข้าใจซาบซึ้งแล้วหรือยัง ครับ หลวงตากรุณาสรุปอีกครั้งเถิดครับ ตอนท้ายๆผมยังไม่เข้าใจนัก เณรตรงขอร้อง ท่านสมภารจึงสรุปให้ฟังว่า กล่าวโดยย่อก็คือ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุคคลจะทำการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้อย่างดีเลิศที่สุด ก็คือการทำให้พ่อแม่เปลี่ยนจากความเห็นผิดมาเป็นความเห็นที่ถูกต้อง เช่นถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ แล้วบุตรสามารถทำให้ท่านเชื่อได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนอย่างสูงสุด ถ้าอย่างนั้นผมจะต้องทำให้โยมเตี่ยหันมาเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษให้ได้ เณรตรงพูดอย่างมั่นใจ ดี ขอให้สำเร็จเถอะ ข้าขออนุโมทนาด้วย คงต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเชียวละ เพราะตาแป๊ะเตี๋ยวแกมีความเห็นสุดโต่งออกอย่างนั้น แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้สำเร็จ อย่าท้อถอยเสียก่อนก็แล้วกัน ท่านสมภารพูดให้กำลังใจ ผมจะพยายามจนสุดความสามารถเลยเชียวครับ ตอบด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้า มันเจริญกรรมฐานและแผ่เมตตาให้แกทุกวัน ไม่ช้าคงเห็นผล เอาละนะ ได้เวลาแล้ว แยกไปปฏิบัติที่กุฏิของเจ้าได้ ค่ำๆค่อยมาสอบอารมณ์กับข้า กราบขอบพระคุณหลวงตามากครับ พูดพร้อมกับก้มลงกราบสมภารด้วยความรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของท่าน จากนั้นจึงแยกตัวไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่กุฏิของตน กุฏิที่ท่านสมภารให้เณรตรงอยู่เป็นเรือนไม้หลังเล็กกระทัดรัด ตั้งอยู่ใกล้ป่าช้ามากกว่าหลังอื่นๆ ภายในเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสองวา ยาวสามวาสองศอก นอกจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ยังเป็นที่ปฏิบัติธรรมของเณรรูปนี้อีกด้วย เมื่อถึงกุฏิเณรตรงเริ่มลงมือปฏิบัติกรรมฐานโดยสวดมนต์ทำวัตรเช้าอันถือเป็นขั้นเริ่มต้นของการปฏิบัติ เพราะการสวดมนต์เป็นการสำรวมจิตให้ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ แล้วจึงเดินจงกรมเริ่มตั้งแต่ระยะที่หนึ่งไปจนถึงระยะที่หก เดินจงกรมอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง จิตของท่านเริ่มจะตั้งมั่น จากนั้นจึงนั่งกรรมฐานในท่าขัดสมาธิเพชร โดยยกขาซ้ายวางทับบนขาขวา แล้วจึงยกขาขวาวางทับบนขาซ้ายอีกทีหนึ่ง มือทั้งสองวางบนตักโดยให้มือขวาวางทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วเพ่งพิจารณาลมหายใจเข้าออกด้วยการบริกรรมว่า พองหนอ เมื่อท้องพองเพราะหายใจเข้า และ ยุบหนอ เมื่อท้องยุบเพราะหายใจออก พยายามให้สติจับอยู่กับอาการพองยุบอย่างนี้ มิให้ซัดส่ายไปที่อื่นจนกว่าจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ซึ่งจะสามารถข่มนิวรณธรรมให้สงบระงับลงได้ จากนั้นจึงตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรมตามแนวสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูปนามตามสภาวธรรมและตามกฎของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ อาศัยความเพียรอันยิ่งยวดการปฏิบัติของเณรตรงจึงก้าวหน้าขึ้นทุกวัน แม้จะปฏิบัติมาเพียงสามเดือนเท่านั้น พระเณรหลายรูปที่บวชมาก่อนท่าน บางรูปก็ยังไม่สามารถแยกรูปแยกนามได้เพราะย่อหย่อนในความเพียร ด้วยจริยาวัตรอันดีงามนี้ทำให้ท่านเป็นที่โปรดปรานรักใคร่ของท่านสมภารยิ่งนัก ออกจากกรรมฐานแล้วเณรตรงก็ต้องจิตแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง ท่านสมภารสอนไว้ว่า บุญกุศลที่ได้จากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นสามารถอุทิศไปได้ทุกภพภูมิ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นทั้งโยมบิดาและโยมมารดาจะต้องได้รับบุญกุศลที่ท่านอุทิศไปให้อย่างแน่นอน ส่วนบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญบริจาคทาน จะอุทิศให้ได้เฉพาะผู้ที่ตายไปเกิดเป็นเปรตเท่านั้น หากไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์หรือเทวดา จะไม่ได้รับบุญกุศลดังกล่าว เวลาสองยามของคืนวันหนึ่งขณะที่เณรตรงกำลังหลับสนิทอยู่ในกุฏิของท่านก็ต้องตกใจตื่นเพราะเสียงเคาะประตูปังๆอย่างไม่เกรงอกเกรงใจของผู้มาเยือนในยามวิกาล นั่นใคร มีธุระอะไรดึกดื่นป่านนี้ ท่านร้องถามออกไป และเสียงที่คนข้างนอกตะโกนตอบเข้ามาทำให้ท่านตระหนก เตียเองเปิดประตูให้เตียหน่อย เป็นเสียงของตาแป๊ะเตี๋ยวบิดาของท่านนั่นเอง ทั้งดีใจทั้งหวั่นหวาดระคนกัน ดีใจเพราะจะได้พบบิดา หากก็หวั่นหวาดว่าฝ่ายนั้นจะบังคับให้สึก ท่านคลำหาไม้ขีดมาจุดเทียนไข ยังผลให้ห้องแคบๆนั้นสว่างขึ้นแล้วจึงเดินไปเปิดประตู เจริญพร โยมเตี่ยทำไมถึงมาดึกดื่นอย่างนี้ ท่านทักพลางเชื้อเชิญให้บิดาเข้ามาข้างใน ตาแป๊ะเข้ามานั่งพลางกวาดสายตาสำรวจไปทั่วห้อง ไม่เห็นสมบัติมีค่าอันใดนอกจากของใช้เล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่ชิ้น ไฟฉายที่แกถือติดมือมากระบอกหนึ่งนั้น ยังดูมีค่ามากกว่าสมบัติที่ลูกชายมีอยู่ อาตงช่างมีความเป็นอยู่อย่างขัดสนเสียเหลือเกินในความคิดของผู้เป็นพ่อ อาตงเตรียมมารับลึกกลับบ้าน แกเอื้อนเอ่ย มองหน้าลูกก็อุปาทานไปว่าทั้งผอมทั้งดำไม่อ้วนท้วนขาวผ่องเหมือนตอนที่อยู่กับแก โยมเตี่ยเลิกฆ่าหมูขายแล้วหรือ ถามเพื่อทบทวนเงื่อนไขที่เคยให้ไว้กับบิดา เตี่ยจะเลิกทำไมมันเป็นอาชีพสุจริตที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ แกพยายามพูดให้ลูกชายเห็นความสำคัญของอาชีพที่ทำอยู่ ทำไมโยมเตี่ยถึงมาดึกดื่นอย่างนี้ เณรตรงเปลี่ยนเรื่องถามด้วยครั้นที่จะฟังบิดาพร่ำพรรณนาถึงสิ่งเป็นโทษว่าเป็นคุณ เตี่ยจะมาทำไมกลางวังไม่อยากเห็นหน้าพระ พวกอีขี้เกียจขี้หายดีแต่ขอทางคงอื่นกิง แกบอกเหตุผล แต่ไม่ได้บอกว่าเพราะคิดถึงลูก คิดถึงมากกว่าทุกวันจนนอนไม่หลับ ลือต้องสึกไปอยู่กับเจีย คำว่าสึกช่างบาดใจเณรตรงเสียนัก ท่านรีบปฏิเสธทันควันว่า อาตมาไม่สึกตราบใดที่โยมเตี่ยไม่เลิกขายหมูอาตมาก็จะไม่สึก นอกเหนือจากเงื่อนไขที่ให้ไว้กับบิดาแล้ว ท่านเองก็ไม่อาจปฏิเสธว่า พึงพอใจกับความสงบแห่งจิต ซึ่งจะหาไม่ได้นอกเสียจากการถือเพศบรรพชิต อ้วไม่เลิกเลี้ยวอ้วก็จะให้ลื้อสึกด้วย ตาแป๊ะเตี๋ยวพูดเสียงดังด้วยความโกรธ โยมเตี่ยฟังอาตมาพูดสักหน่อยเป็นไร ที่อาตมามาบวชนี่ก็เพื่อจะช่วยโยมเตี่ยหรอกนะ ช่วยชิคหายอะไรหรืออย่ามาพูดให้เสียเวลา ถ้าลือจะช่วยอัวจริงก็ต้องสึกเหลียวนี่ แกพูดพร้อมกับลุกขึ้นฉุดมือเณรลูกชาย น่าแปลกที่ไม่รู้สึกคลื่นไส้เหมือนทุกครั้งที่เข้าใกล้พระเหลือง แต่ว่าเณรตรงรู้ว่านั่นเป็นอานิสงส์ของบุญกุศลที่ท่านอุทิศส่งมาให้ทุกค่ำคืน ช่างได้ผลทันตาเห็นดีเหลือเกิน อย่าโยมเตี่ยอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้อาตมาเป็นเณรนะ ท่านห้ามเสียงหลง เนงหนึ่งอ้วไม่สนใจหรือต้องไปกับอ้วเหลียวนี่ แกเข้ายื้อยุดฉุดลากเป็นพลวัน อาตมาไม่ไป ถึงจะเอาไปฆ่าให้ตายอาตมาก็จะไม่ยอมสึก เณรลูกชายพูดเสียงหนักแน่นเฉียบขาด จนบิดานึกท้อ หากทิฏฐิมานะที่แนบเนื่องอยู่ในกมลสันดานมาตั้งแต่เกิด ทำให้แกไม่ยอมแพ้ ให้ลือรู้ไปซีว่าจะลีกว่าอัว ว่าแล้วก็ลากลูกชายถูลู่ถูกังออกมาจากห้อง เณรตรงพยายามสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมหากก็ไม่สำเร็จเพราะบิดาแข็งแรงกว่า ปล่อยอาตมาก่อนไม่งั้นโยมเตี่ยจะต้องเสียใจ ท่านขู่ อ้วไม่ปล่อยลือต้องไปกับอ้วเหลียวนี่ รู้หรือเปล่าอีกไม่กี่วันอายุลือก็จะครบสิบสี่เลี้ยว ยังจะมาเที่ยวขอทานเขากินน่าอายชิบหายเลย แกบ่นอุบ เอาละ ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องเราก็อย่าได้เจอเจอกันอีกเลย พูดจบก็สะบัดแขนอย่างแรงจนหลุดจากการเกาะกุมแล้วกระโจนลงจากกุฏิวิ่งหายไปทางป่าช้าหลังวัด เมื่อหายตกตะลึงตาแป๊ะเตี๋ยววิ่งลงบันไดไล่ตามไป แสงจันทร์สลัวรางในคืนข้างแรมทำให้พอเห็นทางโดยไม่ต้องพึ่งไฟฉาย สุนัขในวัดพากันเห่าเสียงโขรมและวิ่งกรูเข้ามา ความกลัวจะถูกสุนัขกัดทำให้แกหันหลังกลับและวิ่งอ้าวไปทางหน้าวัด ครั้นแน่ใจว่าสุนัขเหล่านั้นไม่ตามมา จึงเปลี่ยนเป็นเดินเร็วๆ แล้วค่อยๆช้าลงช้าลง กระทั่งถึงบ้าน จิตใจของแกในยามนี้ช่างรันทดหดหู่เสียนัก น้ำตาไหลรินอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว